สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Doodi In England อีกครั้งนะคะ อากาศดีอีกแล้วมื้อนี้ กำลังนึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียวค่ะ ผมจะเอาใส่ตั้งไฟ เดี๋ยวจะพาไปดู มื้อนี้แดดฮ้อน คิดว่าเป็นเมืองไทยเอาโลด แดดฮ้อนคัก เป็นแต่ตากเนื้อแห้งอยู่มื้อนี้ แต่ว่ายังบ่ได้ไปช้อปปิ้งค่ะ
What, babes?
Yeah, you okay?
No.
It's time to cut grass, isn't it?
No, my wife's making me cut grass and work.
Working again in house.
No rest poor ฝรั่ง man.
<laughs> Okay, let's go working. I'm working as well. Housekeeper.
And tonight she'll say, "Oh, look at my beautiful garden."
Yeah.
I done all work.
เดี๋ยวจะเอาอันผักลงอีกอยู่ ปีนี้ปลูกช้า เบิ่งจะพาเบิ่งอีหยัง กระเทียม งามบ่คะ กำลังสิแห้ง กำลังสิแห้งแล้ว กระเทียม ตากไว้ ตากแดด แดดกำลังดี ตัดหญ้า แต่ว่าหดน้ำคู่มื้ออยู่เด้ มันเป็นเหลืองๆ แหมหญ้า เพราะว่าฝนบ่ตก แตงก็พอสิเอาลงได้แล้วเด้นี่เนาะ สองต้น เดี๋ยวตอนแลงให้แดดอ่อนๆ เดี๋ยวจะไปเอาอันลงสวน กำลังงาม ต้นใหญ่ ใหญ่ละ เดี๋ยวจักหน่อยก็ออกดอกแล้ว กำลังจะเกิดดอก แดดแฮงคัก เสียดาย อยากตากแดด ใส่เนื้อไปตากแดดอยู่ เดี๋ยวต้องหาเวลาไปช้อปปิ้ง ระหว่างรอข้าวยังบ่สุก คิดอยากซุปหน่อไม้ คุณแม่เอาให้ ตอนกลับมาอังกฤษเดือนที่แล้ว คุณแม่ทำไว้ให้ ก็เลยเอามาถุงหนึ่ง แล้วก็มีน้ำยานางแช่แข็งไว้ จากปีที่แล้ว แต่ว่าดูก็ได้อยู่นะ กินคนเดียว บ่เฮ็ดหลาย เฮ็ดพอกินครั้งหนึ่งก็พอ ขูดให้มันเป็นเส้นๆ ภาษาอีสานเรียกเคี่ยน แม่นบ่คะ ภาษาไทยเขาเรียกขูด ขูดเป็นเส้นๆ หัวใหญ่อยู่นะคะ หวานดี ค่ะ ระหว่างรอ ก็เฮ็ดน้ำใบยานางต้ม แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไป ระหว่างรอข้าวเหนียวสุก เตรียมเครื่องไว้ ใส่น้ำปลาร้า ค่อยหอมนะคะ มักหน่อยก็ใส่หน่อย มักหลายก็ใส่หลาย เคี่ยวไป ต้มให้น้ำปลาร้าหอมๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ มาเอาสะระแหน่ เตรียมไปไว้ใส่เวลาตำ สะระแหน่ปลูกเอง กำลังงาม แดดดี แดดดีคักมื้อนี้ เด็ดเอาดีกว่า ใส่หลายๆ มันค่อยหอม ค่ะ จนจะได้แล้ว ต้มหน่อไม้ใส่ใบยานาง ใส่น้ำปลาร้า ข้าวก็เกือบสุกแล้ว สิพากินซุปหน่อไม้มื้อนี้ ซุปหน่อไม้จากบ้านนา วิมารัตน์จ้ะ หลังจากต้มหน่อไม้ใส่น้ำปลาร้าใส่ใบยานางแล้ว เราก็มาคั่วหอม คั่วพริกใส่นำกัน หอมๆ เตรียมเครื่องไว้ตำ ข้าวสุกแล้วก็ส่าย ส่ายข้าวใส่กล่อง ข้าวเหนียวหอมๆ ค่ะ ข้าวเหนียวบ้านเฮา หอมๆ ซื้อมาจากร้านจีน ร้านเอเชีย คั่วพริก คั่วพริก คั่วหอม ใส่นำกัน ได้แล้ว ซอยหอม ซอยสะระแหน่ เตรียมใส่ถ้าตำใส่กับซุปหน่อไม้นำกันค่ะ เตรียมเครื่องไว้ จวนจะได้กินแล้ว ข้าวเช้า ค่ะ ได้แล้วค่ะ มาตำกัน
Hello, YouTube world. Don't forget to like and subscribe. Thank you.
<laughs> ค่ะ มาติน มาทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YouTube everybody มาตำเครื่องกันค่ะ มองเห็นบ่ ตำเครื่อง พริกหอม ตำเครื่องแล้วแล้ว เฮาก็เอาหน่อไม้ลงใส่ ซุปหน่อไม้ หน่อไม้ที่เฮาต้มใส่ใบยานาง ใส่น้ำปลาร้า เฮาก็เอาลงตำใส่นำกัน เทน้ำใส่พออัวรัวนิดนึง นิดหน่อยนะคะ เทน้ำใส่ ใส่เครื่องเข้าไป น้ำปลาร้า ข้าวคั่วค่ะ ผงวิเศษ มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ ใส่หอมนำ ใส่สะระแหน่นำ ตามที่มีค่ะ ใผมีหอม หอมเปรย์ หรือว่าผักกาดเลื่อย ผักชีเลื่อย ใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยก็ใส่ได้นะคะ นี่แหละค่ะ หน่อไม้ มันจะหอมข้าวคั่ว หอมปลาร้า เข้ากัน ค่ะ แล้วแล้วหน้าตา ใส่ถ้วย จัดเสิร์ฟเลยค่ะ จัดเสิร์ฟเลย ซุปหน่อไม้ หน่อไม้จากบ้านนาวิมารัตน์สดๆ ค่ะ ใส่เฮ็ดปีต่อปี ได้แล้วค่ะ ไป ออกไปกินข้าวกันค่ะ ข้าวเช้า มาเลยค่ะ ข้าวเช้านำกัน มาค่ะ มากินนำกัน นั่งกินอยู่สวนอีกแล้ว กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ อายห่วยๆ เลย ฮ้อน โอ้ย เพียค่ะ ฮ้อน ขอโทษค่ะ <laughs> อายห่วยๆ ซุปหน่อไม้ ผักโขมแก้มนำนะคะ ใส่ใบสะระแหน่มันละเข้ากันค่ะ หอมใบสะระแหน่ ขาดแต่ผักชีใบเลื่อย ข้างหลังเปียก กำลังเปิดสปริงเกอร์ใส่หญ้า ใส่ผัก ใส่ดอกไม้ค่ะ มันแดด หญ้าแห้ง มาร์ตินเพิ่งจะตัดหญ้า หอม ทอดกรอบๆ กับข้าวฮ้อนๆ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน มื้อนี้พาทำวิธีทำซุปหน่อไม้อยู่ต่างแดนแบบง่ายๆ มีอันใดก็ใส่เข้าไปค่ะ ดัดแปลงเอาเด้อค่ะเด้อ ไผอยู่ต่างแดน ถ้าบ่มีอิหยังก็ดัดแปลงเอา ค่ะ เดี๋ยวจะไปต่อหลังทำเหมือนวิดีโอคลิปเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป งั้นก็ไว้เจอกันใหม่มื้อหลังนะคะ ขอฝากกดติดตาม ถ้าหากมักไลค์ มักช่องน้อยๆ ช่องนี้ ฝากกดติดตามช่อง Doodi In England ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป ให้ดูไปเรื่อยๆ ค่ะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Doodi In England ค่ะ บ๊ายบาย